คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานครั้งแรกของเครื่องกรองระบบเกลือทรายนะครับรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุต ใหม่ล่าสุดของเรานะครับของ intex ปี สองพันยี่สิบ นะครับรุ่นนี้เขาได้พัฒนาตัวเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโฉมของตัวเครื่องกรองมาแล้วก็พัฒนาการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะทำการไล่น้ำนะครับไล่อากาศให้ออกไปให้หมดโดยที่ให้น้ำเนี่ยเต็มระบบของเครื่องกรองนะครับผมโดยขั้นตอนแรกนะครับเปิดสังเกตตรงที่หัววาล์วน้ำเข้าออกสระนะครับจะมีทั้งสองฝั่งนะครับให้หมุนทวนเข็มนะครับ ก็จะเป็นรูปกุญแจปลดล็อกนะครับผมสังเกตที่ข้างบนนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งน้ำ จากเครื่องกรองเข้าสระแล้วก็จากสระเข้าเครื่องกรองนะครับผมนี่หมุน ด้านบนแบบนี้นะครับหมุนทวนเข็มจนสุดนะครับทั้งสองด้านก็คือเปิดวาล์วให้น้ำเข้าน้ำออกแล้วทีนี้น้ำก็จะวิ่งเข้าท่อนะครับเราก็ต้องยกอาจจะยกท่อช่วยเขานิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำเข้าเต็มระบบของเครื่องกรองสังเกตด้านบนของฝาใสตัวนี้นะครับเป็นจุกไล่อากาศนะครับผมโดยเราต้องทำการหมุนคลายนะครับให้น้ำมันดันอากาศออกเพื่อที่ให้น้ำเต็ม ในเครื่องกรองนะครับถ้ามีอากาศอยู่เนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานนะครับผมจะอาศัยแรงดันน้ำในสระช่วยด้วยนะครับพอน้ำออกหมดแล้วเราก็หมุน ตัวนี้นะครับจุกที่ไล่อากาศเนี่ยปิดให้สนิทนะครับเสร็จแล้วก็มาที่หัววาล์วด้านบนนะครับผมตัวเดือยตัวนี้จะเป็นตัวปรับโหมดของเครื่องกรองนะครับมาครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ N ตอนนี้ให้เราปรับไปที่โหมดฟิลเตอร์นะครับโหมดฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็นโหมดกรองปกติ โดยน้ำที่ผ่านปั๊มเข้ามาในถังทรายกรองเนี่ยมันจะผ่านถังทรายกรองนะครับผมเพื่อทำการกรองอ่ะทีนี้มาดู หน้าจอของตัวปั๊ม control กันนะครับนี่เปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้กดปุ่มเปิดนะครับ switch on off อ่าตัวนี้นะครับสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้จะขึ้นเลขศูนย์ ศูนย์กระพริบนะครับตอนนี้เครื่องจะยังไม่ทำงานให้เราตั้งเวลาก่อนนะครับผมโดยที่กดไปที่ปุ่ม ตัว timer นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเขาเรียกตัวปุ่มที่เขียนว่าปั๊มนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปนาฬิกาให้กดไล่ไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราต้องการแต่ว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอ่านี่ครับมันไล่พอถึง สิบสองปุ๊บกดอีกทีมันจะกลับไปที่ศูนย์ หนึ่งใหม่นะครับอันนี้คือเวลาที่เป็นชั่วโมงนะครับอันนี้เราจะตั้งไว้ที่สี่ชั่วโมงก่อนนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มล็อก อ่าเสร็จแล้วตัวเลขจะค้างนะครับผมแล้วเครื่องก็จะทำงานเลยนะครับอันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับขั้นตอนที่สองจะมีปุ่มที่ตั้งเวลาสำหรับการทำงานเครื่องแปลงเกลือเป็นคลอรีนนะครับรุ่นนี้พิเศษเลยคือเขาจะแยกการทำงานมาให้เลยนะครับให้เรากดเท่ากันนะครับที่สี่ชั่วโมงแล้วก็กดล็อก ก็เครื่องจะทำงานเลยนะครับผมอันนี้ผมปิดไว้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เราน้ำยังไม่เต็มสระเรายังเดินเครื่องไม่ได้นะครับอันนี้สาธิตให้ดูวิธีเปิดการใช้งานครั้งแรกเฉยๆนะครับผมทีนี้เรามาดู ฝั่งนะครับที่น้ำจากเครื่องกรองพ่นเข้าสระนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวเจ็ตนะครับ จะอัดอากาศเข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้น้ำที่พุ่งพ่นเข้าสระเนี่ยก็จะมีฟองอากาศด้วยนะครับผมเป็นตัวเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นด้วยว่าน้ำเนี่ยเครื่องเนี่ยได้เดินเครื่องอยู่นะครับผมเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งของ intex นะครับที่ออกแบบเจ้าตัวนี้มาสำหรับเครื่องกรองรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานไป หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับผมตัวทรายกรองเนี่ยจะสกปรกนะครับ จากการกรองมา หนึ่ง สัปดาห์ ให้เราปรับโหมดไปที่ backwash นะครับ โดยโยกคันโยกของตัวนี้นะครับผม แล้วก็เปิดฝาหลัง ขั้นตอนนี้เราจะทำการล้างทรายกรองนะครับ โดย ให้ทำการเปิดฝาหลังตัวนี้น้ำจะพ่นออกมานะครับ โดยเรากดเปิดเครื่องด้วยนะครับ การทำงานปรับโหมดข้างบนทุกครั้งนะให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะหมุนคันโยกตัวนี้ได้นะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บหมุนเสร็จแล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ ตัวน้ำจะพ่นออกมาจากด้านหลัง ของหัววาล์วตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาดำเลยนะครับผม ให้เราดูจนกว่าน้ำจะใสนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยกดปิดเครื่องนะครับ ให้ หมุนไปที่โหมดรินนะครับ เมื่อกี้เราล้างทรายกรองไปแล้วเนี่ยทรายมันจะไม่เรียบนะครับ โหมดรินเนี่ยจะทำให้หน้าที่เนี่ยปรับทรายกรองในถังกรองนะครับ ให้เรียบเสมอกันนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีก็พอนะครับ ให้เกลี่ยทรายในถังกรองให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็หมุนกลับไปที่โหมด backwash เหมือนเดิมนะครับผม กดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ให้ทำการล้างอีกรอบนึงนะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บก็กด ปิดเครื่องแล้วก็กลับไปที่รินเหมือนเดิมครับ ทำสลับกันไปอย่างเงี้ยครับ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จละ เสร็จแล้วก็ปรับมาที่โหมดฟิลเตอร์ได้เลยนะครับ โหมดฟิลเตอร์กรองปกติเหมือนเดิมนะครับผมอ่าครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการล้างทรายกรองหรือว่า backwash ของเครื่องกรองตัวนี้นะครับ โดยเครื่องกรองของเรานะครับ ก็ควรจะ เปิดให้ทำงานทุกวันอัตโนมัตินะครับผม ดังนั้นเนี่ย ทรายกรองของเราก็สกปรก เราก็ต้องหมั่นล้างทุกสัปดาห์นะครับผม อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ต่อครั้งเพื่อทำการ backwash ล้างทรายกรองให้สะอาดนะครับ จะได้มีประสิทธิภาพในการกรองได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ กับวิธีการใช้งานครั้งแรกเบื้องต้นนะครับของเครื่องกรองระบบเกลือทรายรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตนะครับผม แล้วก็การดูแลรักษา backwash ล้างทรายกรองนะครับ ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ